เปิดเปลือยหอของวูตี้แต่งสามีนอกวงการคะ่ะวูตี้เป็นพิธีกรชาวไทยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอีกหนึ่งคนที่คุณภาพจริงๆเลยคะ่ะเขาเป็นบุตรของเปี่ยมศักดิ์เอกราราชทูตของไทยประจำอาเซียนคนแรกมีศักด์เป็นหลานของวรายุทธมิลินทัจินดาผู้จัดละครโทรทัศน์ช่อง3ด้วยโดยเขาเองนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าหลายคนต้องรู้จักเขาแล้วคะ่ะ และเป็นที่ทราบกันดีนะคะในเรื่องของหัวใจเนี่ยเจ้าตัวเองก็ไม่ไดีสดแล้วละค่ะแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการบูดี้เองเคยเอ่ยปากามบันทวนว่าเคยชอบดาราคนไหนตนก็เคยบอกว่าชอบพี่อัดอัสดาแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นบูดี้เองยอมรับว่าตนเนี่ยเคยไปจีบพี่อัดด้นะเช่นเดียวกันเพราะเป็นผู้ชายนิันแต่โดนปฏิเสธตอนนั้นจําได้ว่าไอเนี่ยเรียกเขาไปคุยที่ชั้นใต้ดินตอนนั้นเขาก็มองแบบอึง้งอแล้วไอก็พูดประมาณแบบอยู่ฟังแล้วรู้สึกยังไง เขาบอกก็ดีมากนะการที่เรามีความรู้สึกที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรก็เลยคิดว่าคนบางคนเนี่ยที่เป็นไอดอลเราหลังจากนั้นมันก็เหมือนฝันสลา,ายไปเลยหลายพี่ก่อน,นเรียกว่าสร้างความมืหาเมื่อวูดดี้เองนะนะครประกาศเปิดตัวแฟนหนุ่มย่างคุณโอ๊ตซึ่งก็มีภาพพรีเวดดิ้งออกมาหลังจากที่พรีเวดดิ้งออกมากระแสต่างๆมากมายเลยค่ะทั้งยินดีตั้งคําถาม ถามว่าเหมาะสมไหมกับสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยที่ทั้งคู่จะต้องเผชิญกระแสสังคมที่พร้อมจะตัดสินตัวตนและโจมตีถึงครอบครัวบุตีิประกาศตัวว่าแฟนหนุ่มวันที่โลกรับรู้ว่าเราเกี่ยวกับเราจำได้ว่าปรึกษาโอ๊ตเราจะบอกทุกคนเลยไหมจะดีไหมแล้วก็มานั่งคุยกันถึงข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างด้ข้อสรุปว่าถ้าการเปิดตัวของเราช่วยเหลือใครได้บ้างและความสัมพันธ์ของเราน่าจะนําไปสู่การเป็นไปในทางที่ดีขึ้น เราคิดว่าก็ควรในเมื่อทุกคนก็คือคนเหมือนกันมีสิทธิ์จะรักกันทุกอย่างก็เป็นเรื่องปกติใช้ชีวิตปกติวันนี้เราไม่พาดเก็บภาพมาฝากกันเป็นอย่างไรมาตามค่ะ